ตอนนี้นะคะเรือไฟลำแรกของอำเภอนาว่าก็เริ่มเคลื่อนมาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ แล้ว ที่เราตกลงกันไว้เนาะนะคะขอความกรุณาสักนิดนึงนะคะท่านที่อยู่บริเวณริมระเบียงนะคะนั่งลงค่ะจะได้ให้ผู้ที่อยู่ด้านหลังนะคะได้ชมความสวยงามทางด้านในตรงนี้กันด้วยนะประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมถือเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาจัดขึ้นทุกๆปีค่ะในวันออกพรรษาขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นประเพณีโบราณของชาวอีสานนั่นเองแสงศรัทธาเหนือสายน้ำยามค่ำคืนในวันออกพรรษาแสงไฟนับหมื่นดวงส่องระยิบระยับเคลื่อนไหวไปตามกระแสน้ำนี่ก็คือภาพอันงดงามนะคะของประเพณีไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมค่ะซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ชาวนครพนมภาคภูมิใจนะคะอันสืบทอดมาจากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันนั่นเองเรือไฟแต่ละลำนะคะล้วนสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยความปราณีตด้วยความงามอลังการค่ะที่แตกต่างกันออกไปด้วยความเชื่อความรู้ความสามารถของแต่ละพื้นที่ค่ะทุกคนนะคะสามัคคีร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์เรือไฟที่งดงามเพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะได้ชมความสวยงามนั่นเองค่ะลำแรกนี้นะคะเป็นของอำเภอนาวาซึ่งบอกเลยว่างดงามมากๆเลยค่ะพระธาตุประสิทธิ์รวมใจผ้ามุกไหมงามตาอาชีพปริศนาพัฒนาหัตถกรรมไทยค่ะวันนี้นะคะท่านก็ได้ชมไปแล้วนะคะกับเรือไฟของอำเภอนาวาขอเสียงปรบมือให้กับเรือไฟอำเภอนาวาด้วยค่ะ
โอ้ยงามงามงาม เรือไฟนครพนม
ลำต่อไปก็กำลังขับเคลื่อนนะคะหรือว่าลอยลำเข้ามานะคะทางริมน้ำโขงถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยืนนะคะริมระเบียงก็รบกวนทุกท่านนะคะทางด้านขวามือนะคะคุณขา ขอความกรุณาสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวด้านหลังเนาะจะไม่เห็นเรือไฟแล้วก็จะไม่ได้บันทึกภาพที่สวยงามนะคะแล้วก็นะคะเราวันนี้เราเผื่อแผ่ให้ทุกท่านให้นักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะได้ชมความสวยงามของเรือไฟภายในวันนี้กันด้วยบางท่านนะคะมาจากพัทลุงบางท่านมาจากจังหวัดระยองนะคะวันนี้ได้ปูเสือปูสาดนั่งกันด้วยแล้วก็นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดเดินทางกันเข้ามาแล้วนะไม่มีที่นั่งนะคะหาที่นั่งได้เลยพื้นที่ตรงไหนว่างค่ะคุณสามารถนั่งได้ทันทีนะคะวันนี้ฟรีถ้าเกิดว่านะคะเดินเข้ามาแล้วเนี่ยต้องการอยากจะได้ที่ นั่งแต่ไม่มีเก้าอี้ เอาเสื่อมาปูก็ได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่ขอความกรุณาทุกๆท่านนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะในส่วนของร้านค้าผู้ประกอบการภายในตลาดตุ้มโฮม และวันนี้เราก็มีข้อตกลงกันว่า จะไม่ยืนริมระเบียงค่ะ เพราะว่าท่านที่นั่งอยู่ภายด้านในเนี่ยจะมองไม่เห็นเรือไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณบังหมดแล้วปุ๊บนะคะ คนที่มาจากจังหวัดไกลๆ เขาก็จะมองไม่เห็นนะคะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันกันนะคะ มาชมความสวยงามของเรือไฟที่จังหวัดนครพนมกัน